สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เป็นควันหลงหลังเกมเปิดบ้านเอาชนะ PSG ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้สำเร็จ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยหลังเกมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่สองที่ทีมเรือใบสีฟ้าเปิดถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเอาชนะ PSG ไปได้ สอง ประตูศูนย์ ชี้เรือสมควรเข้ารอบชิงแล้ว พร้อมชื่นชมลูกทีมที่มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม และการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้นั้น จะช่วยทีมเข้าใจทุกสิ่งที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จร่วมกัน ผมคิดว่าการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้น ช่วยเราเห็นภาพใหญ่ของเราตลอดทั้ง สี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งในศึกพรีเมียร์ลีก คาราบาวคัพ และทุกๆรายการแข่งขัน การผ่านเข้ารอบชิงนั้นจะช่วยให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราทำ การผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการนี้มันยากเอามากๆ และมันเป็นหนึ่งในรายการที่ยากที่สุด คุณภาพของคู่แข่งและความนิ่งที่คุณต้องเผชิญนั้น มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เราผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ เรามีฤดูกาลในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ยอดเยี่ยม และตอนนี้เราสมควรอยู่ในรอบชิง และนอกจากนี้เป๊ปยังได้ออกมากล่าวชื่นชมแฟร์นันดินโญ่กัปตันทีมจอมเก่าวัย สามสิบหก ปีว่าเขาโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ ในเกมเมื่อคืน และช่วยแบ่งเบาภาระของจอห์นสโตนและรูเบนดิอาสได้เป็นอย่างดี ในครึ่งหลังเขามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอามากๆ เรามีการปรับทีมนิดหน่อยเพื่อสนับสนุนจอห์นและรูเบน แฟร์นันดินโญ่เขาทำได้ฉลาดมากๆ และเล่นได้ดีมากจริงๆ มันเป็นวันเกิดของเขา และมันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ เขาเป็นมากกว่ากัปตันทีมในฤดูกาลนี้ และเป็นผู้นำของเราในช่วงเวลาที่แย่ และเขาเล่นได้ดีมากจริงๆ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ มาเรสเชื่อทุกๆคนในทีมมีส่วนสำคัญให้เราเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้เป็นผลสำเร็จ โดยริยาดมาเรสปีกตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งออกมาเปิดเผยว่ามันเป็นผลงานของทั้งทีมที่ช่วยกันผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่อิสตันบูลได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อคุณลงเล่นในรอบเซมิไฟนอลของถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคุณต้องแข็งแกร่ง ทุกๆคนต้องช่วยกันเล่นเกมรับและนั่นคือสิ่งที่เราทำ เราแข็งแกร่งเอามากๆในวันนี้เราพลาดน้อยมากๆและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเข้ารอบชิง และนอกจากนี้มาเรสยังเผยอีกด้วยว่าเขารู้สึกไม่แปลกใจที่เอเดซอนมักจะมีส่วนร่วมกับเกมบุกของทีมและเขายืนยันว่าการเล่นในลักษณะนี้มันเป็นสิ่งที่เราซ้อมร่วมกันบ่อยๆในสนามซ้อม แน่นอนเรารู้ว่าเขาจะสามารถสาดบอลยาวไปถึงแดนของฝั่งตรงข้ามได้และมันเป็นสิ่งที่เราทำมาตลอด และในเกมเมื่อคืนนั้นมันมีผลลัพธ์ที่ดี แต่บางครั้งเราต้องตั้งรับลึกกว่าเดิมและเมื่อปารีสแซงต์แชร์แมงเสียบอลเราจะสามารถเล่นเกมโต้กลับได้ดีและนั่นคือสองประตูของเราและเรามีความสุขเอามากๆและเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ ซาบาเลต้าเตือนเรืออาจเสียใจหากปล่อยกุนอาเกโรออกจากทีม โดยปาโบซาบาเลต้าอดีตฟูลแบ็กของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ออกมาเตือนอดีตทีมเก่าของเขาผ่านสื่อสเปนว่า อาจต้องน้ำตาตกหากปล่อยเซคิโอกุนอาเกโรหัวหอกตัวเก่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เชื่อกุนใกล้ซบบาซ่าแล้วและจะเข้ากับทีมของโรนัลด์คูมันได้เป็นอย่างดี ผมเห็นภาพเขาที่บาร์เซโลนา ผมมั่นใจว่าเขาจะดีขึ้นในเร็วๆวันนี้ เขาเป็นผู้เล่นที่เราจะได้เห็นไปอีกหลายปีถ้าสภาพร่างกายเขาฟิตและไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเหมือนในฤดูกาลนี้ และเขาจะยังคงเล่นในระดับสูงไปได้อีกอย่างน้อยสองปีและทีมเรือใบสีฟ้านั้นอาจจะต้องเสียใจหากปล่อยให้เขาย้ายออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัวหลังจากจบฤดูกาลนี้ และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมดประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ